สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว phattaraporn somboon ชั้นม.6/3 เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอกิจกรรมเรื่อง สถานการณ์จำลองการสลายกัมมันตรังสีค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่ 1 นะคะจำนวนครั้งที่ทอด 0 นะคะ ค่าเฉลี่ย 40.00 ครั้งที่ 1 ค่าเฉลี่ย 31.00 ครั้งที่ 2 ค่าเฉลี่ย 26.67 ครั้งที่ 3 ค่าเฉลี่ย 20.33 ครั้งที่ 4 ค่าเฉลี่ย 17.00 ครั้งที่ 5 ค่าเฉลี่ย 15.00 ครั้งที่ 6 ค่าเฉลี่ย 10.67 ครั้งที่ 7 ค่าเฉลี่ย 8.33 ครั้งที่ 8 ค่าเฉลี่ย 6.33 ครั้งที่ 9 ค่าเฉลี่ย 4 ครั้งที่ 10 ค่าเฉลี่ย 2 และครั้งที่ 11 ค่าเฉลี่ย 0.67 ค่ะ อันนี้เป็นตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่ 2 นะคะจำนวนครั้งที่ทอด 0 ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 40.00 ครั้งที่ 1 ค่าเฉลี่ย 28.33 ครั้งที่ 2 ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 23.33 ครั้งที่ 3 ค่าเฉลี่ย 17.33 ครั้งที่ 4 ค่าเฉลี่ย 13.67 ครั้งที่ 5 ค่าเฉลี่ย 10.67 ครั้งที่ 6 ค่าเฉลี่ย 7.33 ครั้งที่ 7 ค่าเฉลี่ย 3.00 ครั้งที่ 8 ค่าเฉลี่ย 1.33 ค่ะ อันนี้เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนลูกเต๋าที่เหลือกับจำนวนครั้งที่ทอดจากการทดลองทั้งสองขั้นตอนนะคะ อภิปรายผลนะคะ สรุปผลได้ว่าจำนวนลูกเต๋าที่เหลือ เปรียบเทียบได้กับจำนวนนิวเคลียสที่เหลือจำนวนครั้งที่ทอดลูกเต๋าเปรียบเทียบได้กับเวลาที่ผ่านไปจำนวนครั้งที่ทอดลูกเต๋าแล้วทำให้ลูกเต๋าเหลือครึ่งหนึ่งของตอนเริ่มต้น เปรียบเทียบได้กับเวลาครึ่งชีวิตจำนวนลูกเต๋าที่คัดออกเปรียบเทียบได้กับค่าคงตัวการสลายนิวเคลียสค่ะ ขอบคุณค่ะ